เจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อน เล่มที่10ตอนสูญเสียความเป็นชาย หนังสือราชการของกรมพลเรือนยังไม่ทันส่งถึงที่ทำการอำเภอข่าวเย่เสี่ยวเทียนได้รับตำแหน่งเป็นขุนนางเส้นเฉิงเมืองหูเซียนก็แพร่กระจายออกไปคหบดีที่มีปฏิกิริยารวดเร็วต่างพากันเดินทางมายังหมู่ตึกตระกูลเย่ปรากฏรถราม้าต่างขึ้นเขามาไม่ขาดสายเย่เสี่ยวเทียนเพิ่งส่งเจ้าเหวินเอียนสองสามีภรรยาไปแขกเรือระลอกแล้วระลอกเล่าก็เดินทางมาถึงดีที่ภายใต้การฝึกอบรมของเหยาซื่อเหนียงบ่าวไพร่ของหมู่ตึกตระกูลเย่สามารถปรับตัวรับสถานการณ์ได้แขกเรือที่มาทราบดีว่าการมาในวันนี้เพียงเป็นการแสดงท่าทีและกระชับความสัมพันธ์ไม่ควรอยู่นานไปดังนั้นเพียงนั่งอยู่ครู่หนึ่งมอบของขวัญให้แล้วอำลาจากไปหลังจากที่เย่เสี่ยวเทียนถูกลอบทำร้ายได้รับของขวัญครั้งนี้ก็ได้รับของขวัญอีกทั้งยังอุดมสมบูรณ์กว่าครั้งก่อนเย่เสี่ยวเทียนไม่ยึดถือว่าตัวเองเป็นคนสุนทรีเขาเห็นความงามนึกยินดีเห็นเงินก็ตาโตเห็นของขวัญยิ่งสูงยิ่งสูงขึ้นสร้างความเบิกบานใจยิ่งเขามาจากครอบครัวยากไร้มีเงิน1 เหรียญต้องหักเป็น2ท่อนแม้รับราชการไม่คดโกงแต่เมื่อมีคนหยิบยื่นผลประโยชน์มาถึงบ้านยังยิ้มรับเอาไว้ไม่นานให้หลังผู้ใต้บังคับบัญชาของเย่เสี่ยวเทียนและหลอต้าเฮิงที่เป็นสหายต่างถือของขวัญมาแสดงความยินดีในผู้คนเหล่านี้มีแต่หลอต้าเฮิงที่หยิบยื่นให้โดยไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทนท่าทีที่เย่เสี่ยวเทียนมีต่อหลอต้าเฮิงย่อมผิดแผกแตกต่างสองพี่น้องจึงนั่งจับเข่าสนทนารอบหนึ่งเย่เสี่ยวเทียนได้ยินว่าหนิวนิวกระทบกระเทือนถึงครรภ์หลอต้าเฮิงพานางไปหาหมอทั้งทราบว่าหลอต้าเฮิงสองพ่อลูกคืนดีกันเมื่อเปรียบกับตอนแรกที่เย่เสี่ยวเทียนรู้จักเขาหลอต้าเฮิงเปลี่ยนไปมากมายผู้คนล้วนเจริญเติบโตเย่เสี่ยวเทียนเป็นเช่นนี้หลอต้าเฮิงก็เป็นเช่นนี้หนึ่งเดียวที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือน้ำใจฉันพี่น้องของพวกเขาเย่เสี่ยวเทียนวุ่นวายอยู่ครึ่งค่อนวันแขกเรือค่อยบางตาคาดว่าอย่างเร็วต้องรอถึงวันพรุ่งนี้หลอต้าเฮิงกับหัวหน้าค่ายตระกูลเกากับตระกูลหลี่ค่อยทราบข่าววันนี้คงไม่มาแสดงความยินดีตนเองสมควรเข้าที่ทำการอำเภอไปพบหน้านายอำเภอหัวแล้วถึงแม้ว่าเขาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของนายอำเภอหัวอยู่แล้วแต่ก่อนหน้านี้รั้งตำแหน่งเตียนซื่อและรักษาตำแหน่งเซียนเฉิงตอนนี้เป็นขุนนางเซียนเฉิงเต็มตัวสมควรเข้าพบผู้บังคับบัญชาสักครั้งนึกถึงตอนนี้จึงเปลี่ยนเป็นสวมใส่ชุดยาว ลงจากเขาไปยังที่ทำการอำเภอตึกหลังของที่ทำการอำเภอจัดตึกพิเศษหลังหนึ่งเป็นที่อยู่ของนายอำเภอหัวกับหยูฮูหยินวงเล็บคำเรียกอนุภรรยาของผู้อื่นการรับอนุภรรยายังกับตกแต่งภรรยามิถึงจัดงานใหญ่โตแต่เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองตึกหลังที่ยังคงขึงแพรแดงประดับผู้ระยาเย่เสี่ยวเทียนพอรุดถึงตึกช่วงที่3พบว่าหวังจูปู้ก็มาด้วยตอนนี้ตำแหน่งของหวังจูปู้ต่ำกว่าเซี่ยนเฉิงตามเหตุผลเขาสมควรไปแสดงความยินดีที่หมู่ตึกตระกูลเย่แต่เขากับเย่เสี่ยวเทียนเดินคนละเส้นทางจึงไม่ต้องแสดงมิตรไมตรีต่อเย่เสี่ยวเทียนหวังจูปู้พอเห็นเย่เสี่ยวเทียนเพียงยิ้มเล็กน้อยนายอำเภอหัวเห็นเย่เสี่ยวเทียนกวาดมองของขวัญที่หวังจูปู้ส่งมาจัดวางอยู่บนโต๊ะจึงอธิบายว่านายอำเภอรับอนุภรรยามิคาดหวังจูปู้พอทราบข่าวกลับส่งของขวัญมาออกจะเกรงใจไปแล้วหวังจูปู้ยิ้มพลางกล่าวว่านี่เรียกว่าของขวัญมากล้นผู้คนไม่ตำหนิเป็นไรเย่เซียนเฉิงก็มาแสดงความยินดีที่ใต้เท้านายอำเภอรับอนุภรรยาด้วยเย่เสี่ยวเทียนรับคำพลางก็โบกมือคราหนึ่งบ่าวไพร่สองคนที่แบกหีบที่ผูกแพรแดงใบหนึ่งเข้ามานายอำเภอหัวไม่อาจปฏิเสธจึงสั่งคนรับใช้พลางก็หยิบหนังสือเอกสารบนโต๊ะขึ้นมากล่าวกับเย่เสี่ยวเทียนว่าใต้เท้าเย่เรานายอำเภอเติงเคอเล็กท่านกับเติงเคอใหญ่คิดขอมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้เป็นการตอบแทนวงเล็บเติงเคอเล็กหมายถึงการตกแต่งภรรยาเติงเคอใหญ่หมายถึงการสอบบัณฑิตขึ้นเป็นขุนนางเย่เสี่ยวเทียนทราบว่านายอำเภอหัวหมายถึงแต่งตั้งเขาเป็นขุนนางเซี่ยนเฉิงอย่างเป็นทางการแต่ก่อนที่เห็นหนังสือแต่งตั้งไม่สะดวกกับการบ่งบอกว่าทราบแล้วจึงแซงเป็นกล่าวอย่างสงสัยใจว่าแต่เท้าไฉนกล่าวเช่นนี้นายอำเภอหัวบอกให้อ่านเองเถอะเย่เสี่ยวเทียนเปิดหนังสือราชการออกอ่านดูเมื่อเห็นตาประทับสีแดงบนกระดาษอดพลุ่งพล่านใจมิได้เมื่อหวนนึกถึงประสบการณ์ในหลายปีนี้คล้ายฝันไปตื่นหนึ่งเป็นความฝันอันพิสดารตื่นหนึ่งส่วนลึกของจิตใจเขานึกขอบคุณหยางหลินหากมิใช่หยางหลินหลอกให้เขาออกจากนครหลวงเขาไหนเลยมีชีวิตหลากสีหลากสันเช่นนี้หวังจูปู้ก็ยิ้มพลางประสานมือต่อเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าใต้เท้าเย่ขอแสดงความยินดีด้วยเย่เสี่ยวเทียนยิ้มพลางคารวะตอบนายอำเภอหัวก็กล่าวว่าวันพรุ่งนี้เรานายอำเภอจะเรียกประชุมเจ้าหน้าที่ทั้งหมดประกาศข่าวนี้ให้ทราบโดยทั่วกันใต้เท้าเย่ตอนนี้ท่านเป็นผู้ช่วยของเรานายอำเภอหัวแล้วหวังใต้เท้าคอยช่วยเหลือเราดูแลเมืองหูเซียนให้เรียบร้อย จึงไม่เสียทีที่ราชสำนักฝากฝังมาเย่เสี่ยวเทียนน้อมกายกล่าวว่าไต่เท้านายอำเภอเกรงใจไปแล้วเสี่ยวเทียนแม้ด้อยความสามารถแต่จะช่วยให้ไต่เท้าอย่างเต็มกำลังยังมีก่อนที่เราขุนนางผู้น้อยจะรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการขอลาพักสักหลายวันขอไต่เท้านายอำเภอโปรดอนุญาตนายอำเภอหัวพอฟังต้องงงงันวูบหากเปลี่ยนเป็นผู้อื่นได้เลื่อนจากผู้รักษาการเป็นขุนนางเต็มตัวอย่างน้อยต้องแซงเป็นขยันขันแข็งเหตุใดเขากลับลาพักสักหลายวันจากนั้นคุ้นคิดเย่เสี่ยวเทียนได้เป็นขุนนางเซี่ยนเฉิงอย่างเป็นทางการคงมีผู้คนจำนวนมากคิดประจบเอาใจเขาเขาก็ตระเตรียมเฉลิมฉลองใหญ่หากว่าเขารับตำแหน่งก็ไม่สะดวกกับการกระทำตามใจปรารถนาแล้วนายอำเภอหัวรอบแค่นหัวร่อในใจเปลือกนอกกลับปั้นรอยยิ้มขึ้นผงกศีรษะกล่าวว่าระหว่างนี้ไต่เท้าเย่ท่านลำบากมากแล้วสมควรพักผ่อนสักหลายวันท่านคิดลาพักสักกี่วันเย่เสี่ยวเทียนขบคิดแล้วกล่าว20 วันเป็นอย่างไรนายอำเภอหัวงงงันอีกคราเขากลับไม่ใส่ใจว่าเย่เสี่ยวเทียนลาพักสักกี่วันทางที่ดีลาพักไปชั่วชีวิตอย่าได้มายังที่ทำการอำเภออีกแต่ว่านี่เป็นไปไม่ได้หากปล่อยให้เขาลาพัก20 วันออกจะนานเกินไปจึงกล่าวว่าแต่เท้าเย่ท่านก็ทราบว่าขุนนางต้าหมิงมีเวลาพักอย่างจำกัดหากท่านพลาดจากตำแหน่งนานเกินไปเราผู้เป็นขุนนางก็ไม่มีคำว่ากล่าวกับผู้อื่นขุนนางอื่นจะเลียนแบบถึงแม้ว่าระหว่างนี้ท่านลำบากลำบนแต่เวลา20 วันนานเกินไป เรานายอำเภออนุญาตท่านลาพักสัก10 วันเป็นอย่างไรนี่เป็นช่วงเวลาพักยาวอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเย่เสี่ยวเทียนคิดกล่าวแต่แล้วก็กล้ำกลืนไว้สุดท้ายได้แต่ฝืนยิ้มกล่าวว่าเราขุนนางผู้น้อยเข้าใจความลำบากใจของไต่เท้าในอำเภอ10 วันก็10 วันเถอะเจ้าเหวินเอียนกับเชียนชิงชิงพอออกจากหมู่ตึกตระกูลเย่ก็ไม่กลับจุดพักม้าในบัดดลเมื่อเข้าเมืองมาอย่างน้อยก็แวะถนนสี่แยกเชียนชิงชิงเป็นสตรีสตรีไม่มีผู้ใดไม่ชมชอบเดินเที่ยวซื้อของเจ้าเหวินเอียนก็เดินเป็นเพื่อนนางดูจากเปลือกนอกสามีภรรยาคู่นี้ให้ความรู้สึกว่าพินขิมสอดประสานอย่างแท้จริงวงเล็บเป็นคำเปรียบเปรยคู่สามีภรรยาที่รักใคร่กลมเกลียวกันดีเชียนชิงชิงท่องถนนสี่แยกหนึ่งชั่วยามซื้อข้าวของจำนวนหนึ่งค่อยเดินทางกลับสองสามีภรรยาเพิ่งกลับถึงจุดพักม้าก็ปรากฏเจ้าหน้าที่นายหนึ่งวิ่งมารายงานว่าไต่เท้าเสี่ยฉวนฟงแห่งร้านรถตระกูลเสี่ยขอเข้าพบรอท่านอยู่ครึ่งค่อนวันแล้วเจ้าเหวินเอียนกับเชียนชิงชิงสบตากันวูบเชียนชิงชิงเลิกคิ้วต่อเขาสีหน้าท่าทียั่วยวนเจ้าเหวินเอียนใจเต้นระทึกขึ้นต้อง หลบสายตาของนางสตรีนางนี้ยามปกติเย็นชาปานน้ำแข็งหาได้องอาจผ่าเผยแต่เมื่อแสดงท่าทียั่วยวนกลับหน้าลุ่มหลงยิ่งน่าเสียดายที่โฉมสคานเช่นนี้ไม่มีวาสนาได้ซ่องเสพเจ้าเหวินเอียนโบกมือเป็นความหมายให้เจ้านายที่นั้นล่าถอยไปกล่าวกับเชียนชิงชิงว่าฉีป๋ออีพอล้มลงเสี่ยฉวนฟงผู้นี้ก็วิ่งมากอดขาข้าพเจ้าแล้วเชียนชิงชิงแบะปากแล้วกล่าวว่าพวกเรามีชังจื้อใจแล้วพวกเรามีฉังจื้อใจแล้วใหญ่ต้องรับตัวมันไว้มันมีอริบาดหมางกับเย่เซียวเทียนตอนนี้เย่เซียวเทียนเฉกเช่นอาทิตย์ยามเที่ยงนอกจากท่านคิดสร้างความขุ่นข้องหมองใจแก่เย่เซียวเทียนไม่เช่นนั้นไม่ควรรับตัวคนผู้นี้ไว้เจ้าเหวินเอียนกล่าวว่าข้าพเจ้าเข้าใจเหตุผลข้อนี้ข้าพเจ้าจะไปปฏิเสธมันเชียนชิงชิงผงกศีรษะรับคิดเดินไปยังตึกหลังเจ้าเหวินเอียนพลันเรียกหาว่าฮูหยินเชียนชิงชิงเหลียวมองดูเขาเจ้าเหวินเอียนกล่าวว่าเหยาเหยาเพียงเป็นเด็กหญิงนางหนึ่งต่อให้ท่านสนิทสนมกับนางก็มีอิทธิพลต่อเย่เซียวเทียนอย่างจำกัดแต่ท่านเป็นสตรีที่เติบโตเต็มสาวกลับคบหากับเหยาเหยาทำให้ผู้คนยากจะยอมเชื่อได้หากเป็นเหตุให้เย่เซียวเทียนนึกระแวดระวังท่าน เชียนชิงชิงขมวดคิ้วเรียวงามดุจใบหลิว กล่าวอย่างขุ่นข้องรำคาญว่าท่านวกวนอ้อมค้อมคิดกล่าวอันใดยังคงบอกตรงๆเถอะเจ้าเหวินเอียนยิ้มพลางกล่าวว่าหากท่านคิดบรรลุภารกิจของท่านโลกบาลมิสู้ลงมือต่อเย่เสี่ยวเทียนโดยตรง ตาคู่งามของเชียนชิงชิงทอแววเคลือบแคลงสงสัยถามว่าหมายความว่าอย่างไรเจ้าเหวินเอียนกล่าวอย่างมีลับลมคมในว่าข้าพเจ้าได้ยินข่าวลือว่าเย่เสี่ยวเทียนกับฮูหยินนายอำเภอมีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดาคาดว่าเย่เซียนเฉิงผู้นี้คงมีความรักชอบดุจเดียวกับท่านโลกบาลของพวกเรา <laughs> ท่านสมควรเข้าใจดีเชียนชิงชิงบังเกิดความขยักขย่อนขอนเจ้าเหวินเอียนวงหนึ่งไม่กล่าวกระไรก็สะบัดแขนเสื้อจากไปเจ้าเหวินเอียนตะลึงลานเมื่อมองดูเงาหลังของนางคลุ่นคิดขึ้นนี่หมายความว่าอย่างไรนี่หรือว่าเราคาดเดาผิดท่านโลกบาลไม่ได้ให้นางใช้เสน่ห์ความงามเย้ายวนเย่เสี่ยวเทียนหวังว่านางไม่ได้เพ้อฝันว่าเมื่อได้รับการโปรดปรานจากท่านโลกบาลก็คิดขึ้นเป็นพญาหงส์ <laughs> ท่านโลกบาลเล่นกับสตรีมากมายนับไม่ถ้วนมีผู้ใดได้เข้าสู่ตระกูลหยาง <laughs> เสี่ยฉวนฟงเดินไปมาในห้องโถงรับแขกเขาความจริงเข้าใจว่าเมื่อกอดขาฉีป๋ออีนับแต่นี้ไม่เพียงเจริญก้าวหน้าทั้งยังถือโอกาสยืมมือฉีป๋ออีแก้แค้นต่อเย่เสี่ยวเทียนมีคาดเย่เสี่ยวเทียนพอกลับจากเมืองนานกิงก็โค่นฉีป๋ออีลงยามนี้เสี่ยฉวนฟงลืมเลือนความแค้นที่มีต่อเย่เสี่ยวเทียนแล้วกล่าวถึงที่สุดนี่เพียงเป็นความแค้นที่สืบเนื่องจากศักดิ์ศรี ของเขาถูกเหยียบย่ำไม่เกี่ยวพันกับผลประโยชน์ตอนนี้ที่เขาอาจต้องสูญเสียไปเป็นอนาคตของเขาทรัพย์สินของเขาร้านรถของตระกูลเซี่ยของเขาการศึกที่อยู่นานพอปะทุขึ้นบนเส้นทางขนส่งมีโอกาสเหลือขนานับเสี่ยฉวนฟงเพื่อฉกฉวยโอกาสครั้งนี้ทุ่มทรัพย์สินทั้งหมดเข้าไปกว้านซื้อรถล่อว่าจ้างคนขับรถและนักบู๊ในราคาสูงหากไม่สามารถเปิดกิจการเขาอาจขาดทุนสิ้นเนื้อประดาตัวก่อนอื่นเสี่ยฉวนฟงคิดกอดขาหวังจูปู้ถึงแม้ว่าขาข้างนี้ไม่หยาบใหญ่พอแต่หวังจูปู้เข้าสังกัดตระกูลเถียนตัวเขาแม้ถูกขับออกจากตระกูลเถียนแท้จริงแล้วเป็นหมากลับที่ตระกูลเถียนวางอยู่ในเมืองหูเซียนโดยเหตุและผลได้แต่เข้าสังกัดหวังจูปู้มีคาดพอเขาไปถึงตระกูลหวังหวังจูปู้กลับเสนอแนะให้เขาเข้าสังกัดเจ้าเหวินเอียนหวังจูปู้เองมีความคิดอ่านของตนเองหากว่าตัวเหวินเอียนยอมรับเสี่ยฉวนฟงไว้เขาเท่ากับฝังตัวบุคคลอยู่ข้างกายเจ้าเหวินเอียนคนหนึ่งขณะเดียวกันเท่ากับดึงตัวเจ้าเหวินเอียนมาเป็นพวกแต่ว่าเจ้าเหวินเอียนจะช่วยให้เขาสมมาตรปรารถนาหรือเสี่ยฉวนฟงลูบคลำของขวัญที่ตนเองหอบหิ้วมาของขวัญครั้งนี้บริบูรณ์ยิ่งแม้แต่เขายังเจ็บปวดใจอยู่บ้างแต่เพื่อรักษาทรัพย์สินของเขาไว้ทุกประการล้วนคู่ควรข่าวที่ฉีปออีไม่ลงรอยกับเย่เซียวเทียนล่วงรู้ทั่วกันตอนนี้ต่อให้เย่เซียวเทียนไม่ออกปากเหล่าพ่อค้าก็ไม่กล้าว่าจ้างร้านรถตระกูลเสี่ยหากไม่หาที่พึ่งพิงอันมั่นคงเขาคงต้องล้มคลืนลงแล้วเจ้าเหวินเอียนเดินเข้าห้องโถงรับแขกเสี่ยฉวนฟงก็ปั้นรอยยิ้มทั่วใบหน้าเดินเข้ารับหน้ากล่าวพอสอพลอว่าไต่เท้าผู้น้อยเจ้าเหวินเอียนไม่รอให้เขากล่าวจบก็ปั้นสีหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวว่าท่านทำอะไรคิดติดสินบนเราผู้เป็นขุนนางหรือเสี่ยฉวนฟงรีบอธิบายว่าหาไม่ได้ไต่เท้าน้ำใจเล็กน้อยไหนเลยว่าถือว่าเป็นสินบนผู้น้อยเพียงแต่ เจ้าเหวินเอียนโบกสะบัดแขนเสื้อร้องสั่งว่าพวกเราไล่มันออกไปเสี่ยฉวนฟงมือไม้ปั่นป่วนเห็นเจ้าหน้าที่สองนายโถมเข้ามาหยิบฉวยหีบของขวัญของเขาหอบหิ้วตัวเขาออกไปเสี่ยฉวนฟงต้องร้องคร่ำครวญไต่เท้าไต่เท้าผู้น้อยเพียงคิดอยู่รอดเท่านั้นฉีป๋ออีนอนเปลือยเปล่าอยู่ในพงหญ้าที่ถูกเผาเป็นขี้เถ้าหลงเหลือลมหายใจร่อแร่รวยรินเหล่าไพร่พลทหารกระทำอย่างหยาบช้าคล้ายกำลังตอนสัตว์เลี้ยงฝีมือไม่ชำนิชำนาญทั้งขาดการดูแลเอาใจใส่อัตราของผู้ถูกจับตอนเสียชีวิตสูงยิ่งบางครั้งสูงถึง4 ใน 10 ส่วนภายใต้การลงมืออย่างหยาบคายของพวกเขาผู้ที่ถูกจับตอนตายคาที่ไป3ส่วนผู้ที่มีชีวิตรอดถูกจับโยนอยู่ในพงหญ้าร่างท่อนล่างของทุกคนปักต้นอ้อในกรวงท่อนหนึ่งปล่อยให้อดอาหารหลายวันมีแต่ตอนกระหายน้ำถึงขีดสุดค่อยกรอกน้ำให้เล็กน้อยฉีปออีบางครั้งมีสติแจ่มใสบางครั้งสลบสลาย ขณะที่มีสติแจ่มใสเห็นรอบข้างมีผู้คนที่ร่างแปดเปื้อนเศษหญ้าแทบไม่เป็นสารรูปผู้คนทุกคนนอนขดตัวมีสภาพราวกับขุมนรกในแดนดินบนพื้นเต็มไปด้วยกลิ่นหญ้าที่เป็นขี้เถ้ายังมีกลิ่นเหม็นคลักคลุ้งและกลิ่นคาวเลือดท่านไม่ทราบว่าในคนเหล่านี้มีผู้ใดตายแล้วผู้ใดยังมีชีวิตอยู่บางคนลมหายใจขาดห่วงไปโดยไม่รู้ตัวแต่อาจต้องรออีกหนึ่งวันค่อยถูกพบเห็นจากนั้นถูกลากตัวไปราวกับสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งเมื่ออยู่ที่นี้ชีวิตคนยังไร้ค่ากว่าหญ้าคาอีกฉีปออีทราบดีว่านับแต่นี้ตนเองไม่ใช่ลูกผู้ชายชาตรีอีกกระทั่งคุณสมบัติในการบรรจุฝังอยู่ในเขตสุสานประจำตระกูลยังไม่มีบางครั้งเขาปวดร้าวรันทดปรารถนาใคร่ตกตายไปบางครากับรักตัวกลัวตายคิดมีชีวิตอยู่นอนอยู่ในสภาพที่กึ่งสลบสลายกึ่งแจ่มใสในที่สุดผ่านช่วงเวลาที่ทุกข์ทรมานที่สุดมาได้หลังจากนี้เส้นทางของเขาอยู่ที่ใดวังหลวงกับฮ่องเต้เป็นสถานที่และบุคคลที่เขาใฝ่ฝันที่สุดเขาเฝ้าฝันว่าสักวันหนึ่งจะได้เข้าไปเฝ้ากษัตราเป็นขุนนางใกล้ชิดของเจ้าชีวิตเมื่อวัยเด็กเขาเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมพอเติบใหญ่ความฝันค่อยห่างไกลออกไปตอนนี้ค่อยมีโอกาสเขากำลังจะเข้าวังได้เฝ้ากษัตราแล้วแต่เข้าวังในฐานะขันทีที่ถูกจับตอนน้ำตาสองหยดไหลซึมออกมาจากหางตาของเขาอย่างช้าๆยังไม่ทันไหลออกลงอาบแก้มก็กลายเป็นเม็ดโคลนสองเม็ดใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยขี้เถ้าหญ้าคาผมเผ้าสกระปรกรุงรังราวกับพูดอนาถาที่ตะกายขึ้นจากขุมนรกชั้นที่18แต่ไม่ว่าอย่างไรเขารอดชีวิตมาได้เขายังมีชีวิตอยู่นายอำเภอหัวรับอนุภรรยาความจริงเป็นเรื่องเล็กน้อยนายอำเภอหัวเองไม่ต้องการให้เอิกกระเริกแต่ตอนนี้นายอำเภอหัวมิใช่บุคคลที่ไม่ได้ดำรงคงอยู่อีกก่อนนี้ตอนที่เมิ่งชิงเวยหรือฉีปออีอยู่ในตำแหน่งเขาเพียงเป็นหุ่นเชิดที่ไม่ได้ดำรงคงอยู่แต่ตอนนี้ดูไปยังมีหน้ามีตากว่าหวังจู่ปู้อีกนอกจากนี้เย่เสี่ยวเทียนต่างกับเมิ่งชิงเหวยและฉีปออีเขาเข้มแข็งยิ่งแต่ไม่เคยไม่คารวะต่อนายอำเภอหัวยิ่งไม่มีท่าทีคิดแย่งชิงอำนาจจากนายอำเภอหัวผู้คนย่อมต้องประเมินนายอำเภอหัวใหม่เมื่อเป็นเช่นนี้นายอำเภอหัวไม่ใช่บุคคลที่มีก็ได้ไม่มีก็ได้ในทางกลับกันตอนนี้เขาเป็นกาวใจเชื่อมระหว่างเย่เสี่ยวเทียนกับหวังจูปู้ย่อมมีบทบาทและคุณค่าของเขาดังนั้นย่อมมีผู้คนจัดส่งของขวัญไปแสดงความยินดีที่เขารับอนุภรรยานายอำเภอหัวรับอนุภรรยาเกี่ยวข้องใดกับพวกเราน้องสาวตะวันกระพริบตากลมโตกล่าวถามเหยาซื่อเหนียงหน้าท้องของนางยังแบนราบสร้างความกดดันกลัดกลุ้มกังวลแก่นางนักนางเพิ่งไปหาหมอจีนท่านหนึ่งขอเทียบยามาหลายขนาดตาเตรียมต้มยาบำรุงแต่ครั้งนี้ไม่ใช่จัดให้เย่เสี่ยวเทียนดื่มหากเตรียมต้มให้กับตัวเองและจะได้ตั้งครรภ์แต่เนิ่นๆทางที่ดีเป็นครรภ์คู่แฝดเหยาซื่อเหนียงชมชอบ นายหญิงที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสาปราศจากเล่ห์มารยานางนี้จึงอธิบายว่านี่เป็นมารยาทธรรมเนียมนายผู้เฒ่าพวกเราไม่อยู่ไม่สมควรที่คนไม่ไปของขวัญก็ไม่จัดส่งให้น้องสาวตะวันค่อยเข้าใจกล่าวว่าอย่างนั้นส่งของขวัญก็ส่งของขวัญไปเถอะเหยาซื่อเหนียงกล่าวว่าแต่ว่าส่งของขวัญชิ้นใหญ่ต้องให้ท่านตัดสินใจน้องสาวตะวันมีความสำนึกตัวจึงโบกมือโบกไม้กล่าวว่าไม่ข้าพเจ้าไม่เข้าใจท่านตัดสินใจเองรอจนเสี่ยวเทียนเกอกลับมาข้าพเจ้าจะบอกต่อเขาเอง เหยาซื่อเหนียงก็ทราบว่าเรื่องนี้สร้างความลำบากใจแก่น้องสาวตะวันแต่ว่านางต้องขออนุญาตก่อนน้องสาวตะวันพอกล่าวเช่นนี้นางค่อยจัดเตรียมได้อย่างเต็มที่ไต่เท้าในอำเภอขอแสดงความยินดีด้วยโอ้กู้เจียวอุ้ยเกรงใจไปแล้วไต่เท้าในอำเภอแต่งเจ้าสาวย่อมต้องมาแสดงความยินดี <laughs> ทั้งสองหัวเราะดังๆออกมา ขณะสนทนาหลอเสี่ยวเย่หลอสวินเจียนก็เดินเข้ามาอย่างยิ้มแย้มที่ด้านหลังตามติดไปด้วยไพร่พล นายหนึ่ง ทำหน้าที่แบกหามกล่องของขวัญทั้งสองใบผูกแพรแดงไว้หลอเสี่ยวเย่พอพบเห็นนายอำเภอหัวก็ประสานมือกล่าวแสดงความยินดีนายอำเภอหัวตรงเข้ามารับหน้าสนทนาอยู่หลายคำขณะจะคล้องแขนเขาเดินเข้าไปเย่อเซี่ยวเซิงก็สวมชุดเขียวไม่เอี่ยมนำบ่าวไพร่สองคนแบกกล่องของขวัญสองใบรุดมาพ่อบ้านของนายอำเภอหัวก็ชักนำแขกมาถึงเบื้องหน้านายอำเภอหัวเย่อเซี่ยวเซิงทำตามพิธีรีตองที่เหยาซื่อเหนียงสอนให้น้อมคำนับต่อนายอำเภอหัวกล่าวอย่างนอบน้อมว่านายผู้เฒ่าผู้น้อยเป็นผู้ดูแลหมู่ตึกตระกูลเย่ในโอกาสที่นายผู้เฒ่ารับเช่อซื่อวงเล็บแปลตรงตัวว่าห้องข้างหมายถึงอนุภรรยาจูเหยินบ้านเราจึงจัดส่งของขวัญมาขอนายผู้เฒ่าโปรดยิ้มรับไว้หวังจูปู้ซึ่งมาถึงตั้งแต่แรกพันเดินออกจากห้องโถงกล่าวอย่างเฉยชาว่าแต่เท้าเย่วุ่นวายนักหรือไฉนใช้ให้พ่อบ้านมาอวยพรตัวเองกลับไม่เผยโฉมนายอำเภอหัวก็ไม่พอใจอยู่บ้างท่านเมื่อส่งของขวัญมาแสดงว่าล่วงรู้เรื่องนี้แต่วางก้ามไม่เผยโฉมนี่ไม่ใช่ดูแคลนเราหรอกหรือเย่อเซี่ยวเซิงไม่รู้จักหวังจูปู้แต่ไม่กล้าเพิกเฉยกล่าวอย่างนอบน้อมว่าเรียนนายผู้เฒ่าท่านนี้นายผู้เฒ่าบ้านเราออกจากเมืองหูเซียน4 วันแล้วไม่สามารถเร่งรุดกลับมาแสดงความยินดีต่อนายผู้เฒ่านายอำเภอก่อนออกเดินทางกำชับกำชา ให้ผู้น้อยต้องจัดส่งน้ำใจเล็กน้อยของเขามานายอำเภอหัวพอฟังสีหน้าค่อยผ่อนคลายแต่อดบังเกิดความสงสัยอยากรู้ไม่ได้ว่าเย่เซียนเฉิงไม่อยู่ที่เมืองหูเซียนมันไปยังที่ใดเย่เซียวเซิงน้อมกายลงยิ้มประจบกล่าวว่านายผู้เฒ่าผู้น้อยไม่ทราบเป็นความสัตย์นายอำเภอหัวโบกมือเป็นความหมายว่าทราบแล้วสั่งคนรับมอบของขวัญไว้หวังจูปู้ฟังว่าเย่เซียวเทียนไม่อยู่ที่เมืองหูเซียนต้องฉุกคิดขึ้นเย่เซียวเทียนไม่อยู่ที่เมืองหูเซียนมันไปยังที่ใดหรือว่าไปยังตระกูลเซี่ยทะเลสาบหงเฟินเป็นไปไม่ได้มันมีเวลาพักเพียง10 วันระหว่างเดินทางไปและกลับไหนเลยทันเวลาได้หรือว่าไปที่เมืองถงเหยินในสายตาของหวังจูปู้ผู้ที่เย่เซียวเทียนคิดผูกสัมพันธ์มีเพียงตระกูลเซี่ยทะเลสาบหงเฟินกับจางจือฝูเมืองถงเหยินหากเขาคิดไปหาผู้ใดก็เพียงสองตระกูลนี้เท่านั้นดูจากกำหนดเวลาคงเป็นเมืองถงเหยินมากกว่าหวังจูปู้ครุ่นคิดขึ้นดูท่าเย่เซียวเทียนกับจางจือฟูมีความสัมพันธ์ไม่ธรรมดาจางจือฟูเมืองถงเหยินเคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของตระกูลเถียนเพียงไม่ทราบว่าตระกูลเถียนไฉนไม่ดึงตัวมันไปผ่านทางจางจือฟู หวังจูปู้พอนึกถึงเย่เซียวเทียนความคิดประการแรกคือดึงมาเป็นพวกเขาเองก็กริ่งเกรงในฝีมือของเย่เซียวเทียนหากไม่ต้องตั้งประจันหน้ากับเย่เซียวเทียนเขาจะไม่เปิดศึกโดยวู่วามแต่หากว่าเย่เซียวเทียนไม่ยอมยืนอยู่ฝ่ายตระกูลเถียนระหว่างพวกเขายากหลีกเลี่ยงจากการทำศึก กัน